สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันพุธที่ 10 สิงหาคม 2022 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index ของเราอยู่ที่ 31 เมื่อวานนี้อยู่ที่ 42 เราตกลงมา 11 จุดนั้นเพื่อน แน่นอนนะครับ หลายคนกำลัง nervous เกี่ยวกับ CPI data ที่กำลังจะออกนะครับ เพื่อนสมาชิกเข้าไปโหวตใน YouTube ชุมชนบอกว่าหลังจาก CPI data ออกคืนนี้ Bitcoin จะพุ่งขึ้น 62% มองอย่างนั้นนะครับ ส่วนอีก 38% มองว่า Bitcoin จะพุ่งลงนั้นเพื่อนก็ต้องมาดูกันต่อไป ข่าวแรกวันนี้นะครับ มาพูดถึง Curve Finance มันมีข่าวว่า DeFi Protocol Curve Finance เนี่ยถูกแฮ็ก มูลค่าความเสียหายกว่า 570,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 20 ล้านบาทไทย คือทุกครั้งที่ผมอ่านข่าวแบบนี้นั้นเพื่อน มันได้แต่ภาวนาว่าขอให้เรื่องแบบนี้มันน้อยลงหรือหมดไปนะครับ ก็มันทำให้เรากลัวทั้งในเรื่องของ DeFi CeFi แล้วก็แม้กระทั่ง Wi-Fi เวลาไปล็อกอินที่ไหนนั้นเพื่อน ทั้งนี้นะครับทาง Curve Finance เนี่ยเขาก็ออกมาประกาศทาง Telegram ว่าให้หยุดใช้ Exchange ของเขาตอนนี้จนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติม ส่วนการแฮ็กครั้งนี้เนี่ยผมเข้าไปอ่านสรุปว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ chain ของเขาไม่ได้เกี่ยวกับ Smart Contract ของเขานะครับ มันเป็นเฉพาะ User ที่ถูกหลอกให้ approve transaction หรือถูกหลอกให้อนุมัติ transaction หลังจากที่แฮกเกอร์เนี่ยมันเข้าไปเปลี่ยน DNS นะครับ เข้าไปเปลี่ยน Domain Name Service แล้วก็ forward link ปลอมให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปอนุมัติ contract โดยที่ลูกค้าเนี่ยนึกว่ามันมาจาก Curve Finance เพื่อน ก็เอาเป็นว่ายกตัวอย่างกรณีนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำธุรกรรมอะไรออนไลน์ก็ตาม เวลาที่เราเห็น pop up ขึ้นมาจากมือถือหรือจากคอมพิวเตอร์ว่า คุณได้ล็อกอินบัญชีของคุณเนี่ยยกตัวอย่างจากประเทศไนจีเรียหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้อยู่ไนจีเรียเราก็ไม่ต้องกด yes นั้นเพื่อน มีสมาธิค่อยๆอ่านไม่ใช่เห็น pop up แล้วก็กดขึ้นไปเลยนะครับ ก็ตรงนี้สิ่งที่ฮาที่สุดของเรื่องนี้ก็คือทวีตของพี่ตีซีซีพี่ตีซีซีเขาทวีตบอกว่านี่นะครับ บอกว่า they use GoDaddy for DNS which is insecure. No Web3 projects should use that. Very susceptible to social engineering. ก็คือประมาณว่า Curve Finance เนี่ยเขาไปใช้ DNS ของ godaddy.com นะครับ ซึ่ง Web3 Project เนี่ยไม่ควรใช้อย่างยิ่ง มันเปราะบางมากในการทำให้แฮกเกอร์เนี่ยมาหลอก ลูกค้าได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันทั้งฮาทั้งผิดหวังนั้นเพื่อน เพราะว่า Domain Name Service ของยกตัวอย่าง godaddy.com เนี่ยมันเป็นอะไรที่เด็กม.ปลายในสหรัฐอเมริกาเข้าไปซื้อโดเมนหลังจากที่เพิ่งเริ่มหัดทำเว็บไซต์เป็นครั้งแรกของชีวิตนะครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่เหมาะอย่างยิ่งกับ DeFi Project แน่นอนนั้นเพื่อน พี่ตีพูดถูกนะฮะ ทั้งฮาทั้งผิดหวังที่ Curve Finance ใช้ DNS ของ GoDaddy นั้นเพื่อนคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึง VeChain กันสั้นๆ นิดนึงนะครับ เพื่อนสมาชิกถามกันเข้ามาเยอะ ในวันที่ 27 ตุลาคมที่จะถึงนี้มันจะมีงาน Venice Sustainable Fashion Forum ที่ประเทศอิตาลี ซึ่งมันเป็นงานการประชุมนานาชาติเกี่ยวกับสินค้าแฟชั่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ งานนี้ก็จะมีพวกกลุ่มคนรักโลกนะครับ พวก NGO พวกแฟชั่นแบรนด์เนมต่างๆ เนี่ย แต่ไฮไลท์ของข่าวนี้ก็คือ VeChain Foundation เนี่ยจะเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของงานนี้นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคงต่อภาพออกนะครับ ในเรื่องของ VeChain เนี่ย VeChain ดูแล supply chain management ดูแลในเรื่องของ counterfeit management ว่านี่เป็นของจริงของแท้ของปลอมอะไรยังไงนะครับ และเนี่ยแฟชั่นแบรนด์เนมที่เขากำลังพัฒนาในเรื่องของการผลิต เสื้อผ้ากระเป๋าต่างๆ ให้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย ผมเชื่อว่า VeChain จะมีบทบาทในการช่วยเป็นเหมือนกับ validator เป็นผู้ตรวจสอบให้กับผู้บริโภคอย่างพวกเรานะครับว่าไอ้วัตถุดิบนี้เนี่ยกระเป๋าใบนี้มันผลิตจากไม้ไผ่จริงหรือเปล่า จากต้นกกจริงหรือเปล่านะครับ เสื้อตัวนี้มันมาจาก ใบไม้จริงไหมอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่า VeChain เขาทำถูกนะครับ เป็นสปอนเซอร์ที่เข้าไปโฆษณาตัวเองตรงนี้นั่นเพื่อน ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายบริษัทที่อาจจะพอประชุมเสร็จเนี่ยมาจับมือ shake hand กันนะครับ มานั่งคุยกันว่า VeChain เนี่ยตอบโจทย์สินค้าของเขายังไงนะฮะ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีของ VeChain ต่อไปมาพูดถึง CEO ของ Cypherpunk นะครับ ซึ่งเป็น investment firm ชื่อดังจากประเทศแคนาดา คำพูดของเขาเนี่ยเขาพูดได้ดีมากนั้นเพื่อน เขาบอกว่าการที่บริษัทของเขาขาย Bitcoin เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ bullish กับ Bitcoin ในอนาคต หรือเขาไม่ได้มองว่า Bitcoin มันจะหมดอนาคตนะครับ เพียงแต่การขาย Bitcoin เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บริษัทเขาต้องทำเพื่อบริหารความเสี่ยง ซึ่งข่าวนี้หรือคำพูดนี้เนี่ยมันออกมาหลังจากที่บริษัทของเขาเนี่ยเทขาย Bitcoin ออกจากงบดุลไป 100% เรียกว่าเทขายหมดหน้าตักเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่สะท้อนให้เห็นถึงเวลาผมเอาข่าวมาอ่านว่า Tesla ขาย Bitcoin เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าพี่อีลอน มัสก์แกไม่ bullish กับ Bitcoin ในอนาคต แล้วก็เช่นกันกับหลายๆ บริษัทที่เรามีข่าวอ่านข่าวว่าเอ้ยบริษัทนี้ขาย Bitcoin แล้วบริษัทนั้นขาย Bitcoin แล้วเนี่ยมันบางทีข่าวเหล่านั้นมันมีผลต่อสภาพจิตใจของนักลงทุน ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะเทขายเพราะในเรื่องของภาษี ในเรื่องของการปรับสภาพพอร์ตนะครับ ปรับบริหารความเสี่ยง หรืออาจจะเป็นเพราะ pressure จากผู้ถือหุ้นก็ได้นั้นเพื่อน แต่ผมเชื่อว่าระยะยาวเนี่ยหลายบริษัทก็จะกลับมาถือ Bitcoin อีกครั้งนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับคำพูดนี้ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อข่าวนี้เขาพูดถึงตัวเลขของจำนวนตู้คริปโต ATM หรือ Bitcoin ATM ทั่วโลกว่าตอนนี้มันมี 39,000 ตู้แล้วนะครับ โดย 87.9% อยู่ที่สหรัฐอเมริกา และยังมีการติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นเนี่ย 14 ตู้ต่อวันหรือ 14.7 ตู้ต่อวันนะครับ ซึ่งก็มีผลิตเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเรื่อยๆ นั้นเพื่อน หลายคนตรงนี้คงสงสัยว่าแล้วไอ้ Bitcoin ATM เนี่ยมันมี use case หรือเปล่า ส่วนตัวผมเคยเห็น Bitcoin ATM แล้วก็ไม่กล้าใช้นะ เพราะว่า fee มันแบบประมาณ 10% นะเพื่อน ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเข้าไปอ่านเจอกระทู้ใน Reddit นะครับ มันมีคนเข้าไปตั้งกระทู้ว่ามีใครเคยใช้ตู้ Bitcoin ATM บ้าง มีใครเคยเป็นเจ้าของตู้ Bitcoin ATM บ้าง มันเป็นยังไงใช้ดีไหม สรุปว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์เพียบเลยนะครับ ที่ผมเห็นสะดุดตาก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนสิงคโปร์ แล้วประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ เข้มงวดในเรื่องของ ที่มาของรายได้ในเรื่องของภาษี ตัวเขาเนี่ยต้องการที่จะ มีความเป็นส่วนตัวในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบทุกครั้งที่เขามีเงินสดเขาก็จะเข้าไปซื้อ Bitcoin จากตู้ ATM แล้วก็โอนเข้า wallet ของเขานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าหลังๆเนี่ยทำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าตำรวจชอบไปเดินตามตู้ Bitcoin ATM นะครับ และอีกท่านหนึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเขาบอกว่า area ที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็น area ที่มีคนทำงานค้าบริการกลางคืนเยอะ และตอนเช้ามืดเนี่ยพวกคนที่ทำงานค้าบริการเนี่ยก็มาซื้อ Bitcoin ผ่านตู้ Bitcoin ATM โอนเข้ากระเป๋า เขาบอกบางวันเนี่ยโอน 500 เหรียญ 1,000 เหรียญก็มีนะครับ แล้วบางตู้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันบังคับให้เราใส่บัตรประชาชนไปว่าเราเป็นคนซื้อ พวกคนค้าบริการเนี่ยเขาก็จะไปจ้าง homeless หรือคนที่ไม่มีบ้านอยู่ที่แบบอาจจะนอนข้างถนนแถวนั้นเนี่ยให้ใช้บัตรประชาชนของเขาแล้วก็เหมือนกับให้ทิปแบบ 20 ดอลลาร์ 50 ดอลลาร์บ้างก็มีนะครับ ก็ถือว่า มันก็มี use case ของมันนั้นเพื่อน เพราะว่าหลายครั้งที่บางทีผมเห็นตู้ Bitcoin ATM โดยเฉพาะเวลาอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันก็ อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะใครจะใช้นะฟรี 10%นั้นเพื่อนเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าเจ้าของตู้นี่ยิ้มแน่นอนนั้นเพื่อน 39,000 ตู้ทั่วโลกนะครับทุกวันนี้ ซึ่งผมอ่านรู้สึกว่าล่าสุดเมื่อ 2 ปีแล้วผมอ่านข่าวนี้ไป รู้สึกมันมีประมาณหมื่นนิดๆเองนั้นเพื่อนก็ถือว่าโตเร็วนะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปนะครับข่าวสุดท้ายสั้นๆ ข่าวนี้เขาบอกว่า Citigroup เนี่ยเปิดรับสมัคร DeFi และก็ Stablecoin Risk Manager ก็เห็นได้ชัดนั้นเพื่อนท่ามกลางความโกลาหลของตลาด Cryptocurrency ไม่ว่าจะเป็นข่าวของ CPI Data ไม่ว่าจะเป็นข่าวของเฟดเนี่ยสถาบันการเงินก็ต่างเตรียมความพร้อมในเรื่องของ Cryptocurrency อยู่นะครับ ซึ่งถ้าใครเข้ามาในวงการก่อนปี 2018 2019 เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าสมัยก่อนเราไม่เห็นข่าวแบบนี้ มันจะมีข่าวแต่ว่าสถาบันการเงินเนี่ยต่อต้านคริปโตต่อต้านในเรื่องของ DeFi นั้นเพื่อน แต่เนี่ย Citigroup เข้ามารับ Stablecoin Risk Manager เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องดีมากๆนั้นเพื่อน ก็หวังว่าไม่มีอดีตทีมงานจาก Terra Luna เข้าไปสมัครนะครับ Stablecoin Risk Manager คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ก็ประมาณนี้นั่นเพื่อน เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องความรัก และในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม